อ่านบทแล้วใช่ไหมเข้าใจอยู่ใช่ไหมว่าเราจะสัมผัสกันประมาณไหน เออคือแบบว่า อ่าเฮาสิแบบว่าเขาเอิ้นอะไรล่ะ คือประมาณแบบเห็นกันละอายกัน หรือว่าแบบไอ้เพื่อนเนี่ยเป็นใครว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน คนบ้านกันเนี่ยเห็นกันมาแต่น้อยแล้วเออเห็นไอ้พวกไอ้ยังไงคือสนิทกันอยู่แล้ว คือมันจะได้ความสัมพันธ์จะได้ไปเร็วนะขนาดเพิ่นมาส่วนตัวไปขายอะไรส่วนตัวเออไปไม่ไอ้มันได้ไรมีรายได้เขาก็ไปตัวเขาก็คือนี่เฮ็ดกันไปตามภาษาแบบซื่อๆใสซื่อนะอยู่บ้านเฮานี่แบบใสซื่อธรรมดาไว้ใจกันนะมึงหน้าตาดูแต่ไว้ใจว่าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้ไปเยี่ยมหรอก
ก็สิประมาณนั้น เตรียมน้ำ
มันจะซูมเยอะเกินไปละ ซีนแดก คัดหนึ่งเทคหนึ่งครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ในรายการเอ่อรายการอย่างฮะ
รายการท่องเที่ยว
รายการเอ่อเที่ยวบ้านฉันนะฮะ
กองถ่ายหนัง ไอ้
ธรรมชาติธรรมชาติ เออนี่ดินะครับ ทำทุกหน้าที่ครับตอนนี้
คุณสุพลฮะ ตอนนี้ไปไหนฮะ
อ่าตอนนี้เราจะไปดูโลกันนะฮะ
โลมา
ถุย อ่าแล้วตอนนี้จะเป็นฉากที่เราจะต้องมาดูโลแล้วก็เป็นฉากที่นางเอกเนี่ยมาทำการไลฟ์สดนะฮะแต่ก็จะดูก่อนว่าตรงไหนเหมาะหรือว่าไม่เหมาะนะฮะตามผมมาครับ ตอนนี้ปลาเลยบ่
แล้วนี่
โอ้อาจารย์ที่มาตรฐานได้ปะ
นั่งเดี๋ยววะ นั่งนี่บ่
โอ้ยขอหมๆเนี่ยอาจารย์
หรือเสี่ยวเก้าอี้มานั่งบ่เอาโต๊ะมากางเลยบ่ปูสาดนั่งเลยเด้ปูสาดนั่งพับเพียบกินนี่บ่ เพียบจ้า นี่เดี๋ยว นั่งอยู่ทงผู้เดียวแวะเก่าหลังเป็นทงนั่งนี่ก็ดีเลย นี่ไหมน้ำทางหน่อยไหมขางทางหน่อย ปูนั่งกิน
ทางนี่สิบ่คือเหรอ ทางนี่สิมันสิเบิ่งบ่เบิ่งบ่คือวะ
แถวนี้แหละ ต้องหามุมเหรอ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ อยากนอนอยากนอน ทีมงานเฮานะฮะ
อ๋อเองพี่
เป็นไงครับเสียงนะครับนี่
ช้าง
เสียงนะครับ
ช้างครับช้าง
ช้างนะครับ เสียงครับ
เปรี้ยวครับ
เสียงครับเปิ้ลครับ
ไปไปไปเบอร์นั่งเองมากวันนี้
นี่คือ location ที่เราจะต้องถ่ายกันในวันนี้นะฮะ เป็นซีนที่นางเอก จะมารับประทานส้มตำนะฮะ
นี่ว่างไป เออถือไปน้ำกินไปน้ำบ่
นี่นะครับ โอเค
เดี๋ยวได้ หนึ่งสอง สามอ่าเริ่มเลย
เป็นไงบ้างครับ
แน่นท้องมากค่ะ <laughs> กินส้มตำ
เมื่อกี้เล่นไปฉากแรกเป็นไงบ้างครับ
ก็ สบายสบายค่ะแต่ว่ากินส้มตำเยอะไปหน่อย
อ๋อครับเดี๋ยวตีพ่วงกับตายเลยเนี่ยให้กินส้มตำเยอะเอาอะไรเนี่ย
ลงเอาอันนี้เข้าไปข้างใน
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวมาทางนี้ก็ได้เนี่ย
ไม่ได้เลยมึงไม่ได้เลยเผลอเป็นไม่ได้
คุยเรื่องของเรากันต่อดีกว่าครับ
เนี่ยคุยเรื่องของเราแม่
อะไร
ไม่ได้นะมึง
อืมแล้วรับบทเป็นอะไรครับวันนี้
รับบทเป็นใหม่ค่ะ
เป็นใหม่นะครับอ๋อ โอ้ยแท็กซี่บอกยังกันวะ
เหมือนมึง
ไม่มีอะไรถามเหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับมี
ไม่มีอะไรแน่นะ
แน่ฮะ
อุ้มไปเลยไม่ต้องถอดหรอก อุ้มนั่งอยู่เนี่ย
สามสี่เลยวะ
สี่สอง อยู่วัดมื่นกันอย่างนี้สองคนพ่อโอเคไป สองคนนะคุยกันสองคนนะ
คุยกันหน่อย
อ่ะคุยกันก่อนนางเอกมองหน้ากันคุยกันหันหน้ามองพระเอกนี่เนี่ย ไปเลยมันมัน เออบ่ต้องซีเรียสว่ามันสีสวยบ่สวยน่ะแค่ขอบขอบอะไรเขาก็หยิบเลยเพราะมันไทยไก่อยู่ อันนี้แหละอ่าอันนี้แหละให้ตามไป อ่า ได้ป่ะคนวะ ได้อยู่เนาะ ไปโอเค แล้วอันนี้ออกไปเลยอะไรที่ตัดไปแล้ว
ต้องทนกันรถที ชอบไปจีบพี่น้องคนงาม
ครับตอนนี้ก็ อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมนะครับพร้อมทานทุกคนแล้วนะครับ เอ้า นั่น คุณโสนี่
นี่ก็เป็นวันที่สองแล้วนะฮะ ที่ได้ออกกอง ค่อนข้างที่จะเอ่อเพลียนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้เราหนักไปนิดนึงนะฮะ
อ๋ออะไรหนักฮะ
อ่านอนฮะ
อ๋อนอน ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ไปครับพี่น้อง
Action.
เดี๋ยวต้องหาเด้อ
ครับครับ โอเคเลยนะได้ไหมฝั่งนั้นได้ไหมเปิ้ล อ่าโอเค ไอ้มันเวลาตัวเอาพักที่เขามาเนี่ยมันจะดังโคคักโคคักโคคักระวังต้องเอาเอาพอรับจากรับเขารับรับจากมาเราเอาไปสีอะไรเพราะมันจะเห็นแบบที่นี่แค่นี้ก็ได้ นั่นบ่อ่าโอเค เขาว่าฉันเอาเพลงออก อันนี้ไว้พ่อมันไม่ได้กับ
ผมว่าขายยาดีกว่าใช่ไหม เป็นคำแนะนำที่ดี
น้ำกันไปได้ไม่เอกมันนั่ง นั่ง สองคนที่ดับออกเอาเอาเอายับออกมา ยับไม่ได้สองสองยับออกสองสองได้คนละสองสอง อ่ายับออกคนละสองสอง
แบบว่า
บอกสอง อันนี้ก็เห็นว่าบ้านข้างหลังข้างหน้าอยู่นี่แต่ข้างหลัง
ย่านพระเอก
เนี่ยพระเอกมันมีโควิด
โอเคมาจากกรุงเทพเป็นโควิด
ที่สวยอยู่ครับ อ่านั่งครับเห็นเออยับนี้ยับนี้ เออ ยาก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 ที่คนนี้ยาก
แบบย่านเอาแบบย่านน่ากลัวว่าที่
เอาพ่อ
ใส่อันนี้อันนี้มาก
ว่าวันนี้ เออเอาแค่ธรรมดาเออถึงแล้วเพราะว่าอันนี้แค่มาวัน
เอออันนี้มาก
เออแค่ใส่เฟซชิว แค่นี้แหละมาวันนัดตรวจนี่นี่เอาเนี่ย ประมาณนี้ มาวัดออกบุญบุญเออเลย สอง
อย่างนี้
Action เงียบๆนะลูก อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ตัวคนละบอกที่มือ
เออรับไปรับไปรับห้องมันรับไปตัวตรงนี้ ไม่มีได้อยู่ อ่ะ ผมเมื่อนั้น ผมติดต่อครับ สามสิบหกจุดเก้า ผ่าน อีกเกมนึงนะเปิดคลิปโลนะ สามสิบหกจุดเก้า ผ่าน เดี๋ยวมาเปิดครับ
คือคือตอนตอน
มาเกี่ยว
ไม่ยิ่งคนกับนางบอกข่อยว่า
อ้ายก็คิดบ่ออกอยู่ว่าอ้ายสิหาเงินอยู่บ้านเราแนวใด
เออ เนาะ
ผู้ชายนี่ค่อยยืนซ้ำ
เออเนาะเออ เออเนาะ ตัวคนยืนด้วยผู้หญิงคนยืนผู้หญิงนั่งก็ได้อยู่ประมาณนั้นแหละผู้หญิงนะ
ใส่หญิงคือเด้แบบใส่ปลุกใจเด้
ฮะ เออเออ
ปลุกใจเด้
หันหลังไปพูดเลยหันหน้าเบื้องน้ำมองน้ำแล้วก็แล้วก็ค่อย
เนี่ยสูบบอ
แล้วก็ แล้วค่อยไอ้ว่า
โอ้สีฟ้าก่อนนี่นะ
ไอ้ว่าค่อยดี
บ่ร้อนเลย
เออคือแบบแบบกลุ้มใจไงจาก
ฮะ ฟ้าก่อนนี่บ่ร้อน
กี่ กี่แสงมันไม่ไปไปแล้ว
ไปเลย
สะท้อนยังงามเรื่องมัน
เอ๊ะ หลวงพ่อมาอยู่เลยล่ะ
นิดเดียวเองวะ เออเดี๋ยวเออได้ละได้ละเออได้ละได้ละ
ไอ้กับ
พร้อม
ไม่เห็นขาไม่เห็นขา
ไม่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 ยังไม่ต้องก็ได้ช็อตนี้ยังไม่ต้องไม่ก็ได้ เอาเอาเอาก็ได้ก็ได้เออ
เออรับรับไกลๆนี่แหละโอเคเอออยู่นั่นแหละ
อัดเลยอัดเลยนะอัดเลยนะ
อันเลย
พร้อม and action
แป๊บแป๊บนึงครับแป๊บนึง
อ่าโอเค
ไม่ยังเปิด
เอาเลยครับ
เดี๋ยวนะรอรอก่อนรอก่อน
รอครับ
อ่าบันทึกหรือยัง
ไม่สูงขึ้นอีกนิดนึง
ครับ
บันทึกครับ
and action เบิ่งเบิ่งบรรยากาศกันซ่องเบิ่งเบิ่งมึงยังคุยกัน
บิดบิดบิดโตไปข้างคุณอีก
ยึดตัวให้นะพี่นะพี่นะฮะ
บิดขา เอาขาไปอีกได้แต่บ่ แบบเอาเข้า
สมัยบ่อันนั้นบันไดวะ
อืมเปิด
อ่ะเปิดผมเปิดหน้าไอ้เปิดหน้าไว้ไหม ไอ้เก๊เก๊เปิดหน้าทางนี้ไว้ผมผมด้านนี้เปิดปัดมาเลยปัดปัดอ่าปัดปัดไปข้างนอก อ่ะฮะเปิดหน้าแล้วเอียงหน้ามาทางนี้นิดนึงบิดบิดหน้ามา อ่า หรือว่าหรือว่าเจ้าย่านจะไปดูคุณมาคอยคุณว่าเปิด
ปล่อย
ว่าแกแกแกต้องเดือนนะมานะมองอะไรมีพ่นมองมาทั้งทีเลยมอง มองอะไรอ่ามันจะเห็นได้ไงนี่ ได้ปะ
ไม่อยากไปดอก
มันเป็นข้างหลัง
แต่ก็ได้ไปที่กอง
มันก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเขาจะบิดกล้องไปทางไหน
ได้แล้วค่อยเวอร์
เออพอดีเออไป ตอนมันลุกเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ที่เลยจัดเต็มที่เลย
เดี๋ยวรอรอฝนอีกเดี๋ยวฝนมาอีกยกนึง เฮ้ยตอนนี้เอาโทรศัพท์มาเบิ่งนั่งเบิ่งบวกก็ได้ เอาชุดนี้อ่ะชุดประมาณเบิ่งโทรศัพท์ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลินปะ หรือไม่ต้องลินไปลินอันเบิ่งโทรศัพท์ไม่ต้องมองบวกเลย ช็อตช็อตมองบวก ช็อตนั่งมองบวก
นี่นี่กลางบวก
เอากล้องตัวนึงมายิงปะ
บ้านมึงมาหอดเด้อว่า
เป็นไดค่ะ ตอนนี้เราก็ กำลังรอฝนอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ฝนเนี่ย เนี่ยเป็นฉากที่ต้องนอนบวกควายนะครับนอนตรงนี้แล้วฝนก็จะโปรยปลายลงมาแต่ตอนนี้เนี่ยฝนยังไม่มาตอนนี้ก็คึมๆมาแล้วรอฝนสักสามชั่วโมง นะฝนมาถ่ายสักนาทีเดียวพอ
จะเอาตรงไหน
นะครับ ตรงนั้นเลยบวกมีน้ำเลยจัดการเลย
การ
ระวังที่อีปิงที่เขาห้ำกับพ่อ
เออยากแรงเดินนี่แหละ
เอ๊ะรับรองชัวร์
จัดว่าผมอยาก
อ่า โอเค
เบิ้งบวก
เบิ้งบวกเบิ้งบวกข้างหน้าน่ะ มาเข้าไป ปล่อยมาเข้าไปเดี๋ยวมาที่ย่างเข้าไปได้ มาค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไปดีดีเดินอีก มาเดินอีก ดีไปไปไป นิ่งๆเบิ้งไว้เบิ้งบวกอย่างเดียว เบิ้งบวกอย่างเดียวไม่ต้องสนใจหมาเด้อเบิ้งบวกอย่างเดียวเบิ้งไปเดี๋ยวหมามันยังย่างไกลตัว นั่นแหละ ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจมัน อ่าปล่อยหมาไม่ต้องสนใจหมาเด้อปล่อยมันไป
มาเรียบปากนะ
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ไม่ต้องสนใจมัน เดือดไปเบิ้งเบิ้งกูนี่เถียเบิ้งอะเบิ้งปุ๊บ สุดลงแล้วก็ค่อยลงไปอย่างทีนะ อีก
มันจะบึ้ง เหมือนคนเพิ่งเสร็จอะ เหมือนคนโอ้ย แหง อุ้ย ผิด
เพื่อนเพื่อนเหยียบหัวมันดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจอ่ะนายทำเราตกใจอ่ะ
เออ กองกองกอง ไล่มันไล่มันไล่มันไปไล่ควายไล่ควายเหลียงกับควายเลย
จัน
อ่าไปไล่มันไปออกมันมันเหยียบหัวตัว เดี๋ยวตัวจะนอนมันสิยางเขามาหาตัวไปไล่ควายออกไปจากมันเลยไล่ออกไปเลยไอ้แซบไป ไล่ไปเลยไล่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรแบบเชือกของกล้วย
เฮ้ยดูหนังแลมโบ้อยู่
อ่าเฮ้ยไล่ไปเฮ้ยไล่ไปไปเลยโซ่ไล่มันไป
ไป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 
มันแนมมาเลย
ชิวชิว
เดี๋ยวคาดก่อนคาดก่อนเดี๋ยวมันจะไปเหยียบ
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวควายมันจะไปเหยียบเฮ้ย ไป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 พอแล้วพอแล้วโอเคแล้วผมสู้นะไป
ไปไปไป โอ้โห ผมพูดตรง
ไอ้แซบเอาควายไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาตะตัวกันเอาควายไปเลยด่วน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 เดี๋ยวมันยางมาเหยียบไปช่วย
นะ อ่าตอนนี้เราก็อยู่ในเราคิดว่าอยู่ในอ่างจากุชินะ
มึง มึงไปนอนบวกมันแล้วมันห่วงบวก
คุณโซพลนะ
ฮะ
ได้อยู่ได้แล้วได้แล้วควายได้แล้วควายพาแล้ว
เราอยู่ในอ่างจากุชินะฮะอันนี้จะเป็นแบบอ่าบ่อโคลนที่มาจากภูเขาไฟ
เฮ้ยเฮ้ย
ดินภูเขาไฟ
กูเลยเงิน
นะฮะ
ไปโอเคมาเปิ้ลมามาพี่เปิ้ลเปิ้ลเอาเล่นแบบโคตรๆเลยโคตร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  โคตรโคตรโอเคอ่ะโอเคคัดคัดคัดโอเค
โอ้ย พวกกลับ
เฮ้ย ไปยังอยู่ดิเฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไปอย่างเงี้ย
ไปแล้วไปแล้ว
มันเกิดเหตุคือครับคอย เฮ้ย บอกกูให้รับบทพระเอก พระเอกแมงตีลงเกลือขี้ตุ่ม เมียงเอ้ย
ไปไหนอ่ะ
กลับ โบงเอาแมงราคาตัวดิ
อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ไอ้โส เจ้ามาหยังยามนี้ พระจนฉันข้าวแล้วแล้ว
บ่เป็นหยังดอก เอาไว้เป็นฉันยามแลงก็ได้
อู้ย เจ้าก็เว้าไปทั่วเนาะ
อ้ายเว้าเล่นซื่อๆปาด สุดคืองามแท้มื้อนี้
งามแต่ชุดติอ้าย
บ่ล่ะ คนใส่อะก็งามงาม
บักโส มึงสิมาเล่นแส่เล่นสาวหยังยามนี้พระเพิ่นกำลังฉันข้าวอยู่ บาปสิกินหัวมึงเดะ
มันบ่บาปดอกเอื้อยคุยกันซื่อๆเออไหม อ้ายมีหยังอยากให้ซอยแหน่
ช่วยอิหยังล่ะอ้าย
อืมอ้ายว่าเนี่ยอยากให้ไหมน่ะไลฟ์ขายผ้า
ไลฟ์ขายผ้าแนวใดล่ะอ้าย ไหมเคยแต่ไลฟ์ อั่น โชว์ของกินซื่อซื่อเดะ
อืมอ้ายว่าบ่ยากดอก ไหมเคยไลฟ์อยู่แล้วอ้ายว่าน่าจะบ่มีปัญหานะ ลองมึงบ่ล่ะ
มันคือสิบ่เสียหายอิหยังดอกเนาะ
เสียหายกันสูสิมานั่งใกล้กันปานนี้ บักโส มึงเว้นระยะห่างจากหลานสาวกูเดี๋ยวนี้ มึงบ่รู้จักติ social distancing ไหม นับไป นับไปอีก บักโสมึง ถอยเว้นระยะห่างจากหลานสาวกู
เจ้าก็ได้เนาะ
ไปอีกไปอีก มึงกักตัวครบสิบสี่มื้อแล้วบ่มึงขึ้นมาวัดได้
ครบแล้วผู้ใหญ่ คันบ่ครบเนี่ยคันบ่มาดอก
เดี๋ยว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 วัดมึงมึงก่อน สามสิบหกจุดเก้า ผ่าน